ไม่ใช่แค่ทนายตั้ม ทนายถอนทั้งทีม คดีลุงพล ไม่เกี่ยวข้องกันอีก จากกรณีที่นายไชย์พลวิภา หรือลุงพลป้าแต๋นตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมน้องชมพู่อายุ3ขวบ หลานสาวตัวเอง ซึ่งคดีนี้ศาลจังหวัดมุกดาหารได้นัดพร้อมกับคู่ความเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยคดีนี้ลุงพลป้าแต๋นได้ให้นายษิทราเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มเป็นคนดูแลคดีของน้องชมพู่ ส่วนคดีอื่นๆ ให้ทนายรัชพลเป็นคนดูแลโดยล่าสุดทนายรัชพลแจ้งกับทีมข่าวว่าทนายตั้มและคณะทีมทนายรวมทั้งตนเอง ขอถอนตัวจากคดีของน้องชมพู่และไม่เกี่ยวข้องใดๆกับลุงพลป้าแต๋นอีก โดยให้เหตุผลในการยกเลิกไม่ทำคดีนี้ว่าเกิดจากความเห็นที่ไม่ตรงกัน จากนี้จะเดินทางไปแจ้งต่อศาลจังหวัดมุกดาหารถอนการเป็นทนายของฝ่ายจำเลยส่วนลุงพลป้าแต๋นไม่ได้คุยกันอีกเลย ซึ่งหากทีมทนายถอนตัวทั้งหมดแล้ว ลุงพลกับป้าแต๋นต้องหาทีมทนายใหม่เพื่อต่อสู้คดี อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ